สถานการณ์การเลี้ยงโคในประเทศไทยเนี่ย มันผลพวงเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาโดยตลอดนะก็คือหลังจากที่ มีสถานการณ์โควิดมาอะไรมาแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลมาเนี่ยมัน ยังอยู่ในลักษณะที่มันไม่มีความชัดเจนเรื่องของ นโยบายทั้งในเรื่องของการผลิตและเรื่องของการตลาด รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามจะทำเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามมีรูปแบบว่าจะเป็น G2G จะต้องมีล้าวกักโลกมีโรงเชือดอะไรอย่าง ตามที่เป็นข่าวนะอย่างที่เราเห็น แต่ผลของการปฏิบัติทางรูปธรรมเนี่ยมันยังไม่เห็นเลย มันยังเป็นลักษณะเหมือนรออะไรก็ไม่รู้หรือมันยังมีข้อจำกัดเห็นมีการไปเจรจากันหลายครั้งหลายหนนะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะ ตัวแทนของรัฐบาลหรือตัวแทนของภาคเอกชนว่าเดี๋ยวจะมีโควต้าส่งออกเดือน แสนสองแสนตัวปีละ1 ล้านตัวอะไรต่างๆถ้าคิดในห้วงเวลาตั้งแต่รัฐบาลที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ น่าจะไม่น่าจะต่ำ4 ปีแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรม ถามว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน ในประเด็นปัญหาจริงๆอ่ะเราเองในฐานะของตัวแทนของภาคประชาชนเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็พยายามสอบถาม ทางภาครัฐนะไม่ใช่เฉพาะทางฝ่ายการเมืองนะฝ่ายข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ปัญหาจริงๆมันคืออะไร คือก็ได้รับคำตอบว่ามันยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการเจรจาบ้างเรื่องของขั้นตอนของประเทศคู่ค้าที่เขา มีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นอย่างเรื่องยกตัวอย่างเรื่องเอาเรื่องสารเร่งเนื้อแดงมาเรื่องของวัคซีนปากเท้าเปื่อยเรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เกษตรกรคนเลี้ยงโคประเทศไทยเนี่ย เขาสามารถพัฒนาแล้วเขาปรับตัวเขาได้อยู่แล้ว แต่ว่า ด้วยความไม่ชัดเจนเรื่องของการส่งออกเนี่ย มันก็เลยทำให้ สถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นแล้วระดับราคาก็ลดต่ำลงมาเรื่อยๆ นั่นก็คือสิ่งที่วันนี้เป็นคำถามย้อนกลับไปเหมือนกันว่า รัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่แล้วคิดว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่คือความหวังของเกษตรกร ที่เลี้ยงโคในประเทศไทยเนี่ยอย่างที่บอกมีทั้งหมด 1,400,000 ครัวเรือนนะที่เฉพาะโคเนื้อนะ จำนวนประชากรโคก็ประมาณ 8-9 ล้านตัวซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยเราเองในภาคประชาชนเนี่ย ทราบและชัดเจนไหมกับเรื่องของประชากรโคหรืออะไรต่างๆแล้วในประชากรโคที่บอกว่า 8-9 ล้านตัวเนี่ย เป็น ผลิตผลหรืออะไรที่เกิดจากโคที่ผลิตในประเทศไทยจริงหรือเปล่านะอย่างที่เรามีข่าวและแค่ละคายว่ามีการนำเข้าโคจากพม่าจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรเข้ามาเลี้ยงเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นการที่อะไร สร้างปัญหาเพิ่มหรือเปล่าเพราะคิดว่าเมื่อบ้านเรา supply มัน มากพอสมควรแล้วมันจะ oversupply แล้วแต่ยังไปเอา supply มาเพิ่มอีกปีนึง 4-5 แสนตัวเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยอยากจะให้รัฐบาลทบทวนเนี่ยนะคือบางทีเราก็เข้าใจในฝั่งของ ผู้เลี้ยงโคขุนหรือผู้เลี้ยงที่เพื่อการส่งออกเป็นลักษณะที่เป็นตลาดเนื้อในกลุ่มที่เขามีตลาด local อะไรของเขาอยู่ โครงสร้างของการผลิตโคในประเทศไทยเนี่ย มันแบ่งเป็นกี่ส่วน ส่วนแรกเลยเอาทุกสายพันธุ์เลยนะครับเอาทุกสายพันธุ์เลย วันนี้โคในประเทศไทยเนี่ย ที่เลี้ยงโคเนื้อเนี่ยมันจะมีลักษณะคนที่นำเข้ามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นบราห์มันแองกัสแบงกัสชาโลเล่ซิเมนทอนหรือแม้กระทั่งอินดูบราซิลอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะเลี้ยงในลักษณะเป็น สายพ่อแม่พันธุ์ แต่พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาราคาที่เขาซื้อมาเนี่ยค่อนข้างจะสูง บางตัวเนี่ย อาจจะหลายล้านบาท เพื่ออะไรเพื่อผลิตน้ำเชื้อเพื่อผลิตไข่เพื่อที่นำไปขายต่อให้ลักษณะเป็นพ่อแม่พันธุ์แต่พอลักษณะตลาดเนื้อตลาดล่างสุดเนี่ยมันต่ำลง พ่อแม่พันธุ์ก็มีผลกระทบไม่ใช่ว่าไม่มีผลกระทบนะเพราะในเมื่อทำให้อะไรเมื่อตลาดเนื้อมันไปต่อไม่ได้ดีมานในเรื่องของการจะเอาพ่อแม่พันธุ์ไปผลิตลูกมันก็น้อยลงไปด้วย นั่นก็คือในส่วนของพ่อแม่พันธุ์ก็ได้รับผลกระทบ นะตลาดน้ำเชื้อเองที่เคยไปขายให้เกษตรกรระดับรากหญ้าก็น้อยลงไป ตัวเกษตรกรเองก็เบื่อก็ขายโคทิ้งบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไม่เลี้ยงนะ ในส่วนที่2ก็คือ กลุ่มที่เลี้ยงแบบเกษตรกรรากหญ้าทั่วไป มี บ้านละ3ตัว5ตัว10ตัวอะไรต่างๆหรือบางรายรายใหญ่ก็อาจจะมี ไร่ทุ่งเป็น100 200ตัวอย่างที่เราเคยเห็นในต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้ก็มีกลุ่มหนึ่ง และกลุ่มสุดท้ายก็อย่างที่บอกก็คือไอ้กลุ่มที่เลี้ยงโคขุนเพื่อจำหน่าย ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าจำหน่ายเพื่อการส่งออกอย่างเดียวจำหน่ายตามเขียงตามโรงเชือดในประเทศไทยนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่มหลังสุดเนี่ย มักจะนะถ้าพูดตรงมักจะ นิยม นำเข้าวัวจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะทางฝั่งพม่าเนี่ยเข้ามาเลี้ยง สาเหตุที่เขานิยมชมชอบ วัวจากสายทางพม่าเข้ามา เพราะเนื่องจากว่าวัวพวกนี้หนึ่งมีอายุ สองพวกนี้มันจะทนเรื่องโรคเรื่องอะไรได้ดีพอสมควรเพราะส่วนใหญ่มันเป็นวัวที่อยู่ในเขตเมืองร้อนแล้วเขาจะเลี้ยงอยู่ในพื้นที่กันดารมาก่อน แล้วเขาเอามาขุนมาอะไรเนี่ย อัตราการแลกเนื้อ จะ ได้เร็วสองพวกนี้เวลาเคลื่อนย้ายนะอย่างสมมุติว่าพอขุนได้ที่เนี่ยแล้วเคลื่อนย้ายไปเวียดนามไปจีนเนี่ย พวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถามว่า นั่นเป็นข้อดี แต่ถามว่าข้อเสียล่ะข้อเสียคือว่า เมื่อผู้เลี้ยงโคขุนเนี่ยวัวขุนเนี่ยไป ซื้อ โคเขาเรียกวัวโครงอะเนาะใช้ภาษาชาวบ้านวัวโครงเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านมาแล้ว ก็ทำให้เขาไม่สนใจที่จะซื้อวัวโครงใน จากเกษตรกรในประเทศไทย อย่างเราเคยเห็นวัวตามตลาดนัดไหมตลาดนัดโคกระบือห้วยทับทันนู่นนี่นั่นอะไรทั่วประเทศที่เขามีอยู่เนี่ย ตลาดพวกนี้ก็คือเดิมทีเนี่ยถ้าเลี้ยงโคขุนเนี่ยเขาก็จะซื้อ วัวจากพวกนี้เอาไปขุนต่อ จากวัวผอมๆที่เขาเอาจากฝูงมาแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารให้มันอ้วน เขาก็จะได้เอาตรงเนี้ยส่งออกไป แต่เมื่อมันมีเปรียบเทียบว่าหนึ่งราคาจากประเทศเพื่อนบ้าน ถูกกว่าแล้วคุณภาพ ของโคมันต่างกัน เขาก็เลยนิยมไปเอาตรงนั้น ถึงแม้ว่าถ้าพูดกันในข้อเท็จจริงนะ การนำเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไหมก็ต้องยืนยันว่าไม่ถูก แต่ว่าตรงเนี้ย มันกลับกลายเป็นอะไรที่ภาคประชาชนหรือตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงในระดับ ล่างเนี่ยไม่เข้าใจว่า ตกลงเนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ย บอกว่าจะส่งเสริมให้เกษตรกร ไทยเนี่ยเลี้ยงเพื่อเพิ่มรายได้เป็นอาชีพเสริมเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันมันกลับกลายมันมีอีกขบวนการหนึ่งซึ่งเอาเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อผลิตเนี่ยแล้วก็มันเป็นการเพิ่มอะไรมันเพิ่ม supply ปีหนึ่ง400,000-500,000 ตัว ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ มันไปกดในเรื่องของราคาวัวในประเทศ โอเคแหละถ้ามันอยู่ในภาวะที่ เศรษฐกิจดี ไอ้ตัวนี้มันอาจจะไม่มีปัญหาตอนนี้คือกำลังซื้อในประเทศไทยมันน้อยอยู่แล้ว พอ ตัว ผู้เลี้ยงเนี่ยก็คือผู้เลี้ยงโคขุนเนี่ยเขาไม่ได้มาซื้อผลผลิตจากตัวเกษตรกรในประเทศไทย แล้วถามว่าตรงนี้จะไปขายใครวันนี้ตลาดเขียงเนื้อในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีอยู่จำกัดอยู่เมื่อก่อนนี่เขียงหนึ่งเคย อะไร ชำแหละเชือดขายเนี่ยวันละ5ตัวสมมุติวันเนี้ย เหลือแค่3ตัว แต่ถามว่าในผู้ที่ชำแหละขายตามเขียงเนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะ3ตัวเนี่ย เขามีรายได้ลดลงไหม เขามีรายได้เท่าเดิมตอนที่เขา ขาย5ตัวถามว่าเพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนเนี่ยสมมุติชั่งทั้งตัวเนี่ย90 บาทหรือ100 บาทต่อกิโล แต่วันนี้เขาซื้อได้60 บาทถึง70 บาทต่อกิโลนั่นคือเขาไม่จำเป็นต้องขาย5ตัว นึกไหมราคาขายเนื้อสดเนี่ยเนื้อที่ชำแหละแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนเนื้อเครื่องในหรืออะไรต่างๆเนี่ย ราคาไม่ได้ลง แต่วัวมีชีวิตมันราคามันลง มันมีช่องว่างของราคาตรงนี้ ที่ทำให้เขาไม่จำเป็นว่าจะต้องขาย5ตัวถามว่าแล้วตรงนี้มันเป็นอะไรที่ใครจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาคือวันนี้ตัวภาครัฐเองโดยเฉพาะ กลไกตลาดโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เองก็ต้องไปดู มันก็ไม่ได้มันก็เป็น บทบาทหน้าที่ของ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ไหมมันไม่ใช่ของกระทรวงเกษตรเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยมันเอาละมันก็คืออยู่ในครม.เดียวกันซึ่งมันก็ต้องไปพูดคุยกันว่าเอ้ยใครจะดูถูกไหมตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบกันมันจะเหมือนเรื่องของหมูเหมือนกันเมื่อก่อนนี้หมูอ่ะเขียงหมูก็คล้ายๆกันตอนหมูกิโลละ100ก็ขายเนื้อแดง150 200มาวันนี้เหลือ 60-70 บาทหน้าฟาร์มก็ขายเท่าเดิมอาจจะลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันทำให้ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ ราคาในประเทศมันไม่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งตรงนี้ถามว่าแล้วตัวประชาชนจะมีส่วนที่จะเข้าไปแก้ไขยังไงก็ได้แต่นำเสนอไป และตัวหนึ่งที่วันนี้ไม่เข้าใจเลยคือเรื่องของ ลักษณะที่ว่าตลาดส่งออกเนี่ย มันยังไม่มีความชัดเจนสักทีอ่ะ ถามว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นในโครงการที่ว่าเนี่ยนะ ทุกคนก็รอความหวังรอมา4 ปี 5 ปีแล้ว และในขณะเดียวกันวันนี้รัฐเองเนี่ยกลับคล้ายๆกับว่าพยายามที่จะส่งเสริมไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่เริ่มโคบาลบูรพาก็ดี โคบาลใต้ก็ดีและเนี่ยจะมีโคแสนล้านก็ดีเนี่ยนะ ถามว่า ถามใจ เกษตรกรว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากได้ไหม ถ้าทำแล้วนะ มีกำไรนะเขาอยากได้นะ แต่ถ้าทำแล้วขาดทุนมันไม่มีใครไปเลี้ยงให้เป็นเพิ่มภาระหรอกวันนี้โคบาลบูรพาตามที่เป็นข่าววันนี้ ไม่มีวัวไปคืนให้กับโครงการ เงินกู้ที่มันทำโรงเรือนก็ไม่มีเงินไปคืน ตอนนี้โดนฟ้องระนาวเลย โคบาลใต้ก็ทำท่าจะเหมือนคล้ายๆกับโคบาลบูรพาแต่ว่าเกิดเรื่องการส่งมอบโคไม่ได้มีคุณภาพไม่ได้อะไรก็ยุติไปก่อน ส่วนเรื่องโคแสนล้านเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่บางทีอ่ะหลักคิดมันดีนะ หลักคิดมันดีนะแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ย มันทำได้จริงเหรอ โคแสนล้านเนี่ย เริ่มต้นคือจะต้องกู้ผ่านกองทุนหมู่บ้านถูกไหม จะกู้ได้5 ล้าน 10 ล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้องผ่านกองทุนหมู่บ้านเท่านั้นวงเล็บเท่านั้น แล้วเกษตรกรก็คือต้องอยู่ในสมาชิกกองทุนหมู่บ้านแล้วก็จะเลี้ยงเอาไปเลี้ยงที่บ้านหรือจะเลี้ยงเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็แล้วแต่ไปตกลงกัน แต่ แต่ทราบหรือไม่ว่าวันนี้กองทุนหมู่บ้านเกือบ 100% ทั่วประเทศนะ ไม่ถึงกับ NPL แต่ก็คล้ายๆ มันปรับปรุงโครงสร้างหนี้เกือบหมดแล้ว เพราะถามว่าการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยถ้าใช้ระเบียบธนาคารเนี่ยของแบงก์เนี่ยอย่าคิดว่าธกส.เป็นแบงก์รัฐแล้ววันนี้ธกส.จะตามใจรัฐบาลนะธกส.บอกว่าการเป็นแบงก์เกอร์เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยผู้บริหารต้องรับผิดชอบนะคุณปล่อยหนี้เสียโดยไม่มีเหตุผลเนี่ย คุณก็ต้องถูกสอบถูกอะไรอาจจะ มีคดีอาญาตามตัวก็ได้นั่นคือเขาก็โปรเทคตัวเองเขาก็ต้องให้ทุกอย่างมันเป็นตามระเบียบของธนาคารทีนี้ถ้าย้อนมาพอสุดท้ายในกองทุนหมู่บ้าน เมื่ออยู่ในโหมดปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ย เอาแล้วถามว่าแล้วจะกู้ได้ไหม มันกู้ไม่ได้ กู้ไม่ได้แล้วโครงการมันจะเกิดได้ยังไง ย้อนกลับมาตอนสมัยรัฐบาลที่แล้วเคยได้ยินใช่ไหม โครงการล้านละร้อยเคยได้ยินไหม ล้านละร้อยก็คล้ายๆโครงการโคแสนล้านนี่นะกู้ผ่านธกส.ถูกไหม เงิน1 ล้านบาทเสียดอกเบี้ยรายปีแค่100 เดียวโอ้โหโคตรถูกเลยใครก็อยากได้แต่สุดท้าย เข้าถึงแหล่งทุนไม่ได้เพราะเนื่องจากอะไรเพราะตัวเกษตรกรเองก็มีหนี้สินล้นพ้นตัวมีหนี้เก่าอยู่เดิมอยู่แล้วจะไปกู้ใหม่ธกส.บอกว่าเอาของเก่ามาใช้ก่อนนี่ ก็ไม่มีปัญญา บอกเอาหลักทรัพย์เอาโฉนดเอาอะไรมาค้ำประกัน โอ้ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วแล้วสุดท้ายจะเข้าถึงแหล่งทุนได้ไหมอันนี้เป็นข้อมูลที่ว่า เราสอบถามจากเจ้าหน้าที่ธกส.ที่รู้จักกันนะว่าโครงการโค ของรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ล้านละร้อยเนี่ยมีผู้เข้าร่วมโครงการได้ทั่วประเทศกี่ราย เขาบอกมาแล้วน่าตกใจนะ ภาคละ10รายไม่เกิน10รายภาคหนึ่งอ่ะเท่ากับทั่วประเทศเนี่ยไม่ถึง100รายอ่ะคิดดูอ่ะ น่าตกใจป่ะ ถามว่า ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ว่าถ้ามันเข้าถึงแหล่งทุนได้นะใครก็อยากเอาไป ถูกไหมเพราะว่าลักษณะโค ล้านละร้อยเนี่ยเขาให้อิสระในเรื่องของการที่เอาเงินกู้ไป แล้วก็ไปเลือกซื้อโคเองซึ่งอันเนี้ย เกษตรกรชอบแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลซื้อให้ แล้วก็คุณภาพก็ไม่ได้ตรงปกไม่ได้ตรงสเปคเลยเอาเลี้ยงไปก็มีปัญหา เลี้ยงไม่โตมั่งเป็นโรคตายมั่ง ผสมไม่ติดบ้างอะไรจีปะถะเลยก็ล้มเหลวไป เรื่องนี้ถามว่าเกษตรกร รู้ไหมรู้ แล้วอยากจะเข้าไหมก็อย่างที่บอกไง มันมีทั้งสองประเภทประเภทที่จะเข้าไปเพื่ออะไร ไม่อยากจะไปพูดคำว่าเข้าไปเพื่อโกงแต่หรืออะไรมันก็ข้อมูลมันก็ออกมาอย่างนั้นคือเอาไปเสร็จแล้วกูก็ไม่ต้องใช้หนี้ก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยให้เวลานั้นก็มาเดินขบวนขอให้รัฐบาลยกหนี้ให้ ซึ่งถามว่าวิธีการอย่างเงี้ย มันน่าจะหมดไปแล้วสำหรับประเทศไทย วันนี้ต้องเอาความจริงมาพูดให้อย่างเงี้ยแล้วถามว่าคนที่เสียภาษีเขาจะรู้สึกไงเอาเวลากู้งี้ได้เอาใช่ไหมเวลาเสียบอกกูไม่มีจ่ายจะเอาอะไรก็ฟ้องก็ฟ้องไม่ได้ แล้วยังไงรัฐบาลก็ต้องเอาดอกเบี้ยประชาชนไปอุ้มเหรอไปยกหนี้ให้เหรอ มันถูกปะล่ะ ถูกไหม วันนี้นะถ้าถามส่วนตัวพี่นะถ้าถามโดยส่วนตัวเลยนะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะวันนี้รัฐบาลนะเอาแค่ คุณหาตลาดใหม่ๆให้เขา ตลาดที่เป็นธรรมนะจะตลาดในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้ นะเรื่องแรกเลยเร่งด่วนเลยนะไม่ต้องใช้งบประมาณด้วยถูกไหมไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณเลยถูกป่ะ G2G หรือจะเป็นลักษณะไหนจะต้อง barter trade หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องทำเนี่ยกับประเทศ ที่มีความต้องการ จีนเวียดนามปีละล้าน2 ล้านตัวอะไรที่คุณพูดเนี่ย เอาให้จบทีได้ไหมจะส่งออกโดยรัฐก็ได้ หรือจะส่งให้เอกชนเขาส่งเองก็ได้ให้เขาแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนหรืออะไรให้เขาไปรับโควต้าตรงกับตัวผู้ซื้อเลยก็ได้ให้เขาทำ contract กันเลย นะไอเนี้ยรัฐบาลเป็นคนเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็ลดขั้นตอนการส่งออกถ้าจะเป็นว่าจะต้องกักโรคจะต้องนู่นนี่ภายในกี่วัน กรมปศุสัตว์ต้องเข้าไปดูแลเขา หาที่กลางกักกลางหรืออะไรให้เขาทุกอย่างให้เป็นไปตามระเบียบ ถ้าตรงเนี้ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน นะแล้วพอตรงนี้มันไปได้วันนี้ถึงบอกว่าจะมี8 ล้านตัว9 ล้านตัวซึ่งข้อมูลอันเนี้ยถ้าโดยส่วนตัวไม่เชื่ออยู่แล้วว่ามันมีเยอะขนาดนี้ แล้วมันเวลามันส่งออกเนี่ยไม่ต้องถึงปีละ8 ล้านหรอก วันนี้นะบอกได้เลยนะถ้าส่งออกได้จริงนะ ไม่เกินปีละล้านตัวเลยนะ ราคาวัววันนี้จะ60-70 บาทราคาโคมีชีวิตหน้าฟาร์มเลยนะรับรองต้องขึ้นไปถึง100 บาทแน่นอน แต่ทุกวันนี้มันสองอย่างสองเด้งในเวลาเดียวกันคืออะไร คือคุณหาตลาดจริงๆไม่ได้ กับในขณะเดียวกันคุณไปเพิ่ม supply ก็คือเอาวัวจากพม่าเข้ามาอีก วัวที่จะส่งออกไปต่างประเทศไปจีนไปเวียดนามกลับกลายเป็นวัวที่นำเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ส่งออกไปมันไม่ได้เกิดจากลูกวัวที่เกษตรกรเพาะเลี้ยงกันเอง คือวันนี้นะไม่ได้ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า ห้ามไม่ให้เอานำเข้านะแต่อยู่บนสถานการณ์ที่เหมาะสมก่อน วันนี้ถ้าวันนี้ มีการส่งออกโคที่จากในประเทศไทยเนี่ยไปต่างประเทศได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสัก2 ล้านตัวนะพอราคามันขึ้นมาถึงสัก80-90 บาทหรือ100 บาทถึงเวลานั้นก็พิจารณาเรื่องของการที่จะนำโคจากเพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ยค่อยมาพิจารณา ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้แต่ให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสม แล้วถึงค่อยเอาเข้ามา พูดตรงๆนะเกษตรกรที่เขาอยู่ตาม รากหญ้าตามบ้านนอกคอกนาในทุกภาคของประเทศไทยเนี่ย จริงๆเรามีความรู้ในเรื่องทักษะการเลี้ยงน้อยกว่าเขาอีกนะ เขาโตมากับชีวิต ชนบทแล้วเขาเลี้ยงเขาเกิดมาเขาก็เห็นวัวเห็นควายแล้วเขาอยู่กับท้องไร่ท้องนามาเราเองอยู่ในสังคมเมือง เราจะมีความเชี่ยวชาญเท่าเขาไหม เราสนพายเป็นไหมเราจูงวัวจูงควายเป็นไหมเห็นก็วิ่งหนีแล้วไม่กล้าเข้าจับด้วยซ้ำไป ถูกไหมนั่นก็คือเรื่องของเบสิกการเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเขาเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่วันนี้ที่เขาเบื่อหน่ายหรือเขาคิดว่ามันไปต่อไม่ได้เพราะเนื่องจากอะไรเขาเลี้ยงแล้วมันขาดทุน มันเลี้ยงแล้วมันขาดทุน ให้เขากู้เขาก็ยอมที่เป็นหนี้นะถ้าเขาเอากู้มาแล้วเขามีเงินไปใช้หนี้ธนาคารมีจ่ายดอกเบี้ยนะ แล้วเหลือกำไรใช้บ้างเนี่ย ปีนึงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเลี้ยง บ้านละ5ตัวเนี่ยนะ สมมุติว่าเอาเลี้ยงเอาแยกเป็น2ส่วนแล้วกันไอ้พวกเลี้ยงแม่พันธุ์ก็หวังลูกตกมา ตัวเมียก็เป็นแม่พันธุ์ต่อตัวผู้ก็มาเข้าขุนอันนี้ก็คืออีกประเภทหนึ่งแต่อีกประเภทหนึ่งก็คือไปซื้อโคตามตลาดนัดตัวผู้ เอามาขุนแล้วก็ขายลงเชือดหรือขายอะไรไปเลย มันต้องดูมิติแต่ละมิติ มันจะต่างกันเรื่องของปัญหา นั่นคือคนที่จะเข้ามารับผิดชอบในเรื่องของการดูแลบริษัทเนี่ยเฉพาะเรื่องโค อะไรพวกนี้มันต้องเข้าใจ ตลาดให้ถ่องแท้ก่อนว่าจริงๆแล้ว ตัว ปัญหาหรือตัวตลาดมันหรืออะไรมันคืออะไร แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไรก่อนไม่ใช่ จะไปคิดบอกว่าเฮ้ย วัวเห็นวัวเนี่ยเหมือนเห็นลูกระเบิดนึกออกปะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลิกเลิกเลิก จำได้ไหมมันเคยมี ตอนที่ราคาข้าวตก ทุกวันนี้บอกให้เลิกปลูกนาเลยปลูกทำนาปลูกข้าวเลยถูกไหม ถูกไหม แล้วมาวันนี้มาบอกอะไรมาบอกว่าปลูกกันอีกนี่เพราะเนี่ยราคาดีเกียร์ละ10,000 12,000ถูกปะ เพราะว่าเขาไม่เคยที่จะเอาแยกปัญหาออกจากกัน ขอย้อนนิดนึงเอาเป็นเทียบเคียงแล้วกันเนาะอย่างเรื่องข้าวเนี่ย เคยรู้ไหมว่าข้าวเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีกี่ชนิด ถามก่อนถามคำถามโง่ๆง่ายๆเลย ถ้าวันนี้ไม่ใช่ว่าเห็นข้าวเปลือกบอกนี่คือข้าวนะ ข้าวประเทศไทยมีเริ่มต้นตั้งแต่ไหน1ข้าวหอมมะลิ2ข้าวเหนียว3ข้าวพื้นเมืองหรือข้าวแข็งเสาให้เหลืองบะทิว ขาวตาแห้งอะไรเคยได้ยินใช่ไหม4 ข้าวนาปลัง ข้าวที่ไวต่อแสงพวกนี้อายุสั้นปีทำ3หน4หนเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่ามีพันธุ์เวียดนามมาอีกแล้ว80 วัน 90 วันก็เก็บเกี่ยวก็มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ตัวที่มีปัญหาสุดก็คือข้าวนาปัง3ชนิดแรกเนี่ยนะข้าวหอมมะลิเนี่ยอย่างตอนนี้นะถ้าคิดเป็นข้าวเปลือกนะ ข้าวเปลือกนะเอาข้าวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยปลายปี66ต้นปี67ที่ผ่านมาเนี่ยจนวันเนี้ยถ้าเป็นข้าวเปลือกมะลิ105เกียนหนึ่งเกือบ 20,000 อยู่แล้ว 17,000 18,000 ขายได้เป็นข้าวเก่า ถ้าขาวตาแห้งเหลืองมาทิวก็ประมาณ 13,000 14,000 ขายได้ ข้าวเหนียวก็ใกล้เคียงกับหอมมะลิด้วยซ้ำไป ถามว่าถ้าขายได้เกียนละ 17,000 18,000 ชาวนาอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่แล้ว แต่วันนี้ตัวที่มีปัญหาที่สุดก็คือข้าวนาปังเพราะว่าหนึ่ง ปลูกได้หลายครั้ง คุณภาพข้าวก็จะเป็นข้าวเนื้อนิ่มอ่อนตลาดข้าวนาปังส่วนใหญ่ก็คือเป็นอาหารสัตว์กับเป็นในเรื่องของข้าวนึ่งที่จะนึ่งเป็นข้าวส่งออกตะวันออกกลาง นั่นคือวันนี้ถ้ารัฐบาลจะเข้ามาดูแลปัญหาเรื่องข้าวจริงๆก็คือดูแล ข้าวนาปัง ตัวเดียว ตัวแรกเนี่ยแค่จัดการในช่วงต้นฤดูให้เขานิดเดียวอาจจะมีสินเชื่อเพื่อการเก็บรักษาหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้กลไกตลาดค่อยๆทำไปทุกวันนี้เราลองเดินไปดูดิในแมคโครโลตัสหรือที่ไหนก็ได้ ข้าวมะลิ จะเป็นตานู่นตานี่ กิโลนึงไม่ต่ำ35 บาท40 บาทถูกไหม35 บาท40 บาทเนี่ยคิดถอนกับเป็นข้าวเปลือกนะเกณฑ์ 20,000 อยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ แต่ชาวนาก็จะบอกว่า โอ้ ไปอยู่ในทุนหมดใช่ไม่เถียงเพราะอะไรเพราะตอนที่มันออกมาพร้อมกันทั้งประเทศลงสีก็ดีหรือ ผู้ที่ผลิตข้าวถุงในประเทศเขาก็ซื้อไว้ในช่วงต้นฤดูแล้วเขาเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆมาทยอย สีแล้วก็มาบรรจุถุงขายซึ่งเขาก็ต้องมีต้นทุนในการเก็บรักษาเรื่องของอะไรต่างๆของเขาค่าดอกเบี้ยค่าอะไร ก็เป็นเรื่องปกติของการค้าถูกไหมถ้าเกษตรกรอยากจะได้อยากเขาต้นปีก็อยากขายสิ ตากแล้วก็เก็บแต่ก็อีกแล้วบอกว่าเดี๋ยวธกส.มาไล่จี้ทวงหนี้แล้วเดี๋ยวลูกจะไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวอะไรไม่ขายได้ยังไง ไอเนี้ยมันเป็นเรื่องเฉพาะส่วนตัวส่วนบุคคลถูกไหมแล้วจะไปเล่าปัญหาตรงนี้ให้ใครฟังอ่ะใครจะช่วยได้อ่ะถูกไหม เทียบเคียงกันเมื่อคู่ที่บอกว่าปัญหาเรื่องของโคเนี่ย ก็คล้ายๆกับเรื่องข้าว ถ้าวันนี้ตลาดบนก็คืออย่างพ่อแม่พันธุ์เนี่ยพวกนี้เศรษฐีเลี้ยง ถามว่า ต้องแคร์ไหม ก็ดูห่างๆเพราะว่าเขามีปัญญาไปซื้อตัว 400,000 500,000 ตัวล้าน2 ล้าน เฮ้ยคุณไม่จนจริงหรอกคุณไม่เดือดร้อนหรอก ถ้านั่นคุณไม่ไปซื้อหรอกตัวหลายแสนเป็นล้านมาเลี้ยงอ่ะโอ้โหเห็นนำเข้ามา เต็มเหลาเหมาลำมามั่งอะไรมั่งเห็นไหมอย่างที่เป็นข่าวถูกไหมแสดงว่าคุณรวยอยู่แล้วนี่แล้วคุณจะมาบ่นอะไรถึงเวลาตลาดตกหน่อยน้ำเชื้อขายไม่ได้ ลูกวัวขายได้ถูกหน่อย ห้ามโวย ตอนที่คุณเอามาคุณทำไมไม่คิดอ่ะคุณเป็นนักธุรกิจนะ แต่ตัวเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่ตามบ้านนอกคอกนาพวกนี้เขาไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนในเรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรเขาก็ได้เลี้ยงตามมีตามเกิดปล่อยทุ่งปล่อยอะไรกินหญ้ากินฟางอยู่ในท้องนาไปแต่พวกนี้เขาก็ฝันว่า ปีหนึ่งมีแม่วัวอยู่ ในใต้ถุนบ้าน3ตัว5ตัวลูกตกมา3ตัว5ตัวขายได้ตัวละ10,000 กว่าบาท 20,000 3ตัวเขามีรายได้ปีละ 5-6 หมื่น ส่งลูกไปเรียนหนังสือไปนู่นไปนี่เขาอยู่ได้แล้วข้าวในยุ้งในฉางมีกิน นั่นคือวิถีต่างจังหวัดเขา นั่นก็คือถ้าเรามอง บริบทตรงนี้มันจะเห็นชัดว่า กลุ่มไหนที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปดูแลเขา ไอ้กลุ่มสุดท้ายที่บอกว่าไอ้พวกเลี้ยงโคขุนเนี่ยตั้งแต่นครปฐมราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีอะไรพวกนี้มีเงิน ไปดูดิคอกขุนเนี่ย500ตัวขึ้น บางคอกเป็นพัน 2,000ถูกไหม ไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อวัวมาขุนขนาดนั้นถูกปะ ถามว่าพวกนี้กำไรไหมเวลากำไรเขาก็กำไรเยอะ แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย วัวหน้าฟาร์มถูก วัวขุนที่หน้าฟาร์มมีชีวิตถูก ราคาอาหารแพงคือเมื่อก่อนเนี่ยเฉลี่ยอาหารสำเร็จรูปเนี่ยอาหารโคขุนเนี่ย เฉลี่ยกิโลหนึ่งประมาณ9บาทถึง10บาทโดยประมาณบวกลบแต่ตอนนี้13-14 บาท แล้วตอนนั้นขาย ชั่งทั้งตัวมีชีวิตเนี่ย90บาทถึง100อาหาร10บาทก็มีกำไร แต่วันนี้ ชั่งทั้งตัว70บาท75บาท80บาทแต่อาหาร14บาท ก็ขาดทุน ถามว่าขาดทุนแล้วทำไมไม่เลิกอ่ะ ก็บอกว่าเลิกก็ไม่รู้จะทำอะไรก็แสดงว่าไม่ขาดทุนจริง แสดงว่ายังพออยู่ได้แต่อาจจะกำไรน้อยลง คือวันนี้เชื่อเถอะไอ้ที่บอกว่า <coughs> 1,400,000 ครอบครัวนะ มันอยู่ในกลุ่มที่เปราะบางเนี่ย ไม่ต่ำกว่าล้านครอบครัว ไอ้กลุ่มพวกที่อยู่ชั้นบนกับชั้น สุดท้ายก็คือพวกเลี้ยงโคขุนเนี่ย ประมาณนี้แหละ ก็คงไม่ได้มีอะไรมากกว่าที่บอกว่าวันนี้เร่งทำนโยบายเรื่องของการส่งออกให้ชัดเจน คือวันนี้ถ้ามัน supply มันถูกลด เดี๋ยว demand มันขึ้นไปเองโดยธรรมชาติ แล้วคุณอย่าไปเพิ่ม supply ที่ไม่มีเหตุผลนะ พูดแค่นี้ก็คงเข้าใจ ก็คือ อย่าไปเพิ่ม supply โดยไม่มีเหตุผลถ้าจะเพิ่มรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายลงไปก่อนวันนี้ให้ supply ในประเทศมันลดลงไปสัก 20% 30% ก่อนแล้วจะเอาตรงนั้นเข้ามา ไม่มีปัญหาแล้วก็เชื่อว่ามันจะรักษาระดับของมันได้